DELL Precision สามหกแปดศูนย์ Tower คือ Workstation ที่ออกแบบมาเพื่อมืออาชีพที่ต้องการความแม่นยำ ความรวดเร็ว และความน่าเชื่อถือในทุกภารกิจ เอส เอ็น เอส ที สามหกแปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง มาพร้อมขุมพลังจาก Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบ Core ยี่สิบแปด Thread ความเร็วสูงสุด ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ผสานกับหน่วยความจำ อี ซี ซี ดี ดี อาร์ ห้า ขนาด สิบหก จิก ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Reliable Memory เฉพาะของ Dell ซึ่งช่วยตรวจจับและแก้ไขข้อผิดพลาดของหน่วยความจำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลมาพร้อม เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิก ที่ให้ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูล และฮาร์ดดิสก์ สอง เทราไบต์ ที่ให้ความจุแบบจุใจในเครื่องเดียว พร้อมกราฟิกการ์ด NVIDIA ที สี่ร้อย จี พี ยู Memory สี่ จิก ดี ดี อาร์ หก การเชื่อมต่อไร้สายมาพร้อม Intel Wi-Fi ซิก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม ทั้งนี้ตัวเครื่องยังมีระบบระบายความร้อนระดับพรีเมียม ที่ช่วยให้ทำงานได้เงียบและเย็น แม้ในช่วงที่ตัวเครื่องมีการทำงานหนัก ด้านความปลอดภัย DELL Precision สามหกแปดศูนย์ มาพร้อม ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับองค์กรที่ช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ และด้วยการรองรับจาก Independent Software Vendor ไอ เอส วี คุณจึงมั่นใจได้ว่าแอปพลิเคชันระดับมืออาชีพที่ใช้งานในทุกวัน จะทำงานได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด ตัวเครื่องมาพร้อมการรับประกันตัวเครื่องนานถึง สาม ปี DELL Precision สามหกแปดศูนย์ Tower จึงเป็นคำตอบของความทรงพลัง ปลอดภัย และพร้อมลุยงานหนักอย่างมั่นใจ ตัวเครื่องมีพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหน้าและด้านหลังที่มาพร้อมอย่างครบครัน ภายในตัวเครื่องมี สี่ สล็อต ดิม ดี ดี อาร์ ห้า รองรับ อี ซี ซี Memory การ์ดจอ ที สี่ร้อย ตัวเครื่องมาพร้อม เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และมีสล็อตรองรับการเพิ่มขยายอีก สอง ช่อง มีฮาร์ดดิสก์ขนาด สอง เทราไบต์จำนวน หนึ่ง ลูก และมีช่องรองรับการเพิ่มขยายอีก หนึ่ง ลูก สนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอทไซน์ ทู บี ช็อป เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หรือสั่งซื้อได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน ทู บี Shop